โอ้ ได้อยู่ครับ กุ้งกุ้งกุ้ง โหนี่มาใส่ตะหึงโอ้โห ยี่สิบบาทเลยนะเนี่ยตื่นเถิดชาวไทย เบ็ดอยู่ไหน
ทำไม
ผมจะเอาตึกอปลาท่องโกไง
โอ้ย
<laughs> กุ้งร้อยโตซิมีพยาธิอยู่เจ็ดสิบโตครับ โต๊ดบ่เอาเอาสนิโต๊ดใส่บ่เอา สวัสดีตอนเช้าครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ เราก็ยังอยู่ในอ่างเก็บน้ำคือเก่าครับผม หลังจากเมื่อวานเนาะ ก็พากันมาใส่ กับดักกุ้ง แล้วก็ บังลั่นปลาไหลครับผม ตอนเช้านี้ผมก็สิไปยามถ่า ทีมงานเพิ่นก็นอนบ่ทันตื่นครับเมื่อคืนก็ พากันนอนดึกเมาม้อยโดนๆพ้อกันเทื่อนึงครับ ไปเดี๋ยวผมสิพาไปยามกับดักกุ้งก่อนครับผม มาหลังแรก ใกล้ที่จอดเรือครับ โอ้ได้อยู่ครับ กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆเลยครับนี่ โอ้หมานแท้ มีหอยด้วยหนึ่งตัว โอ้ได้การได้การ หลังแรกแหกมานแล้วครับ อันนี้ใส่หาอันครับผม นู่นใส่หม่องพุ่น ไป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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาหลังที่สอง ที่จริงก็ย่างเอาได้อยู่ครับแต่เปลี่ยนบรรยากาศนั่งเรือเนาะ มา หลังที่สอง หลังที่สองก็โดนเหมือนกันโอ้โห สามสิบสี่สิบตัวเลยได้ ปาตุ๊ ได้กินแล้วครับ โหนี่มาใส่ตะหึงโอ้โห ยี่สิบบาทเลยนะเนี่ย โอ้ สาวๆนุ่มๆก็ยังบ่ทันตื่นครับ เอา มาเป็นยังเขาก็ ยามผู้เดียวก็ได้ครับผมมาคือเก่ามื้อนี้ เหลืออีกสามอันครับผม แล้วก็บังลันสามอัน ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ครับ ได้อยู่ประมาณสิบกว่าตัวแล้วก็มีปลาซิวด้วย โอ้ขาดตรงนี้ เนาะบ่เป็นหยังได้แน่บ่ได้แน่ ตื้มกันครับผม โอ้ตัวนี้ก็โดนเหมือนกัน กุ้งครับผม อันที่สี่พูดผิดครับ จำเกือบบ่ได้ ตัวนี้ก็ เกือบจะสิบบาทเลยนะโอ้โหนี่ ได้การได้การพี่น้องผมกุ้งฝอยล้วนๆเลยนะตัวนี้นะ ว้าวหมานแท้หมานแท้ ไป ไปยามบั้งลันก่อนครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้เนาะ สามบั้ง สรุปแล้วบั้งลันบ่ได้ครับผม ได้แต่กุ้ง เหลืออีกอันนึงเนาะอยู่ข้างรถครับ ไปกลับขึ้นฝั่งนู้นนะครับ เขาจอดอยู่ฝั่งพุ่นครับผม เรือโคลงเคงครับ ลำมันเล็กแล้วก็เบาเนาะ พายยากครับไปซ้ายไปขวาอยู่ บ่ทันตื่นบ่ สาวๆหนุ่มๆ ให้เบิ่ง ความหมานของผมนี่นะหมานกุ้งได้กับเขาแล้วครับมื้อนี้ ถึงฝั่งอย่างปลอดภัย มัดไว้คือเก่าครับของเพิ่น มาลุ้นอันสุดท้ายครับผม นี่ อยู่ข้างรถเลยครับโอ้โอ้โอ้ตมตม ขี้ตมขี้ตม อือหือ เปื้อนจนได้ มาตัวนี้ โอ้ตัวนี้ก็ ปลา ปลาแล้วก็กุ้ง โอ้ไหนคือเก่าครับ หอยก็มีสองตัว ตื่นเถิดชาวไทย สวัสดีตอนเช้าครับลูกสาวแม่ยาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ
มื้อนี้เป็นวันดีเนาะ เราไม่เจอพายุ
ใช่
นี่ผ้าใบก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่เจอฝนนะครับวันนี้ปลอดภัย ลูกสาวแม่ยายลงมาเบิ่งผลงานผม
ข้อยคือยังอยากนั่งหลับอยู่
ที่ ที่เราใส่กับดักกุ้งเมื่อวานน่ะเห็นบ่กับเอียนเอียนบ่ได้เอียนนะแต่กุ้งมาเบิ่งลงมาเบิ่ง
ได้กินบ่
เสื้อไผ่เสื้อไผ่เสื้อไผ่มามามา
เค ไสเบิ่งแหน่ คืออยากโชว์แท้
บ่มีแน่ให้เบิ่งได้มีแต่กุ้งได้
โอ
เบิ่งโลด้ ตัวใหญ่อีกต่างหากลูกสาวแม่ยาย
หมานแท้คุณแม่น
ลิ้นการว่าแล้วบอกอยู่ว่าลิ้นการ
ป๊า แค่ห้าอันเนาะคุณแม่เนาะ
อืม ถ้าได้สิบอันเนี่ยได้ขาย
อันนี้ก็ได้ขายเหมือนกัน
ไม่ขายเราจะกิน ขายให้ใครล่ะเอาเฮ็ด
อ้า เหยื่อเป็นแค่หัวอาหารเฉยๆเด้คุณแม่น
อือฮึ ถ้าเหยื่อเมนเนี่ยสุดยอดได้นี่มาใหม่บ่
อ้าวเบ็ดไปไสแล้ว
บ่บ่ปากเลย เล็กอยู่ใส่เอาขึ้นแล้ว
พู้น อ๋อ ขึ้นแล้ว
หมดหรือยังเอาทุกตัวนะ
นี่
ตักไว้ก่อน
โอ้โฮ
หอยไม่เอานะจ๊ะ
อ่ะ ปล่อยค่ะหอย ปล่อยเลย โยนลงเลย
อันที่สองลูกสามยายเนี่ยเห็นบ่
ป๊า
กุ้งล้วนๆเลยเนี่ย
ดกอบหนึ่งเลยคุณแม่น
เก้าบาทเลยเลย
ป๊า หมานแท
แม่น้เทื่อแรกของชีวิตครับ
โอ้ ย
ได้กุ้งขนาดนี้เทื่อแรกของชีวิต
พิลึก
โอ้แต่คุณตื่นหรือยังเนาะ
ป๊าด
อ่าน
ป๊าด
มาเบิ่งมาเบิ่งสาวผู้บ้านนี่คอยว่าแล้วซอยหอมไว้ถ่าโลดนี่
อื้อฮือ ได้การ ได้การ
อ่ะปิดไปก่อนสวัสดีสาวภูพาน
โอ
ตื่นส้วยแท้เจ้า
วันอาทิตย์สีแดง
เออ
แมทมากเลยทั้งโส้งทั้งเสื้อ <laughs>
<laughs> เอามาผู้เดียวบ่จะมาผู้เดียวเนาะโอ้มันนี่มาผู้เดียวก็เป็น
เบิ่ง ป๊าด
เฮ้ย
แค่สองอันนี้
สองอันนะเนี่ย
ได้การขนาดเลย
อันนี้ก็ไม่ได้เท่าไหร่
อืมก็ถือว่าโอเคอยู่เลยเนาะ
สมคำร่ำลือ
เออหากระไผ่หูจักบ่ลิ้นการ
โตหลายที่สุดอยู่เด้อเลยไอ้แม่
ตัวนี้แหละเมื่อกี้ตัวนี้เหรอประมาณนั้นนี่นี่ตัวนี้แหละนี่
อ๋อ
อันที่สี่ก็ได้เหมือนกันที่สี่เนี่ยไหนทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไสอะไรนี่
<laughs> ตกใจ
นึกว่าไส้เดือน
เสือกฝ้าย
ปลาก็ได้ ขายก็ประมาณร้อยหนึ่ง
อือหือบ่ซื้อ
<laughs> บ่ซื้อ สี่สิบบาทซะสี่สิบบาทเอาขายสี่สิบบาท ซื้อเนาะสี่สี่สิบบาทนี่นี่
<laughs> ได้อยู่สี่สิบบาทนะพอฟังอยู่คันร้อยหนึ่งหาบ่ซื้อบ่กินซะดอก
โอเคครับ มาหาเองโลด นี่สี่สิบบาทพอซื้อครับผมโอ้หมานคักมื้อนี้
กองละเก้าบาท
แม่น
โอเคค่ะ
เดี๋ยวรังสรรค์เมนูเนาะ
จ้า
มาโทรศัพท์แม่ยาย ดื่มด่ำกาแฟก่อนยามเช้าเนาะเบิ่งบรรยากาศแม่เอาแบบไหน
ผสมไหม
ผสมเหรอ
ลองผสมนะคุณแมน
ไม่ผมจะเอาแบบ original เกลือปลาได้อยู่บ่นี่เนาะ
เอา
บ่กินไงเอาตัวนี้เนาะ
ลูกชายแม่ยายเอาตัวนี้
รักสุขภาพเหรอ
อันนี้ก็รักคือกัน
ฮะ
สายรักสุขภาพต้องลองจ้ะ กาแฟแคมเปอร์เอ็ก ทู in วัน ไม่มีน้ำตาล มีแค่ส่วนผสมของนมแล้วก็กาแฟ คนแก่คนชราก็กินได้ มีประโยชน์จ้า
ข้อยกินบ่ได้แล้วซะข้อยยังนอมอยู่
โอ้ย
<laughs> ข้อยกินบ่ได้เดะเพิ่งสิบแปด
สิบแปด สิบแปดจักรอบ
อันนี้
สาม
ซื้อมาจากไหนนี่
อันนี้บอซื้อมาจากไหนบออันนี้ก็คือ มีพี่เพิ่นส่งมาให้ลอง เจ้าของเพิ่นก็อยู่ที่จังหวัดระยอง ไม่มีขายที่ประเทศไทยส่งนอกอย่างเดียวจ้า
เอ้าถ้าเขาจะกินได้ซะ
กะสั่ง
ทางน้ำไผ่
สนใจกะสั่งได้ที่ช่องแมนสาพาเพลิน หรือว่า
ให้เบอร์โทรเพิ่นแหน่เบอร์โทรเบอร์โทร
เอาของไผ่
เบอร์โทรเจ้าแหละเนาะเจ้าคนคนงามเนาะ
เอา โอ้ย ช่อง ช่องก็ได้ แล้วเบอร์โทรเดี๋ยว คุณแมนอ้าวใต้บ่ฮะเห็นบ่มันก็เป็น <laughs> ข่อยให้เทิงเจ้าให้ใต้
ทางใต้เด้อทางใต้ทางใต้ ทางใต้อยู่ทางใต้ เฮ้อ เอาทางทางเทิงบ่ เอาทางใต้ของข้อยซะทางเทิงของเจ้าเด้อโอเคตามนั้น
เอา โอเค
โอเคเถียงกันแล้วเถียงเบอร์โทรกันแล้วตามนั้น
มาจ้า มาชง สูตร ทู in วัน ไม่ต้องยุ่งยาก
ตักเยอะไหม
เปิดซองมาแล้วก็ตัก ของลูกสาวแม่ยาย ไม่เอาเยอะ แต่ถ้าอยากนัวกว่านี้ก็คือ พูนพูนช้อนเลยจ้ะ
ช้อนนี้ต่อน้ำเอ่อร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ใช่ไหม
ใช่
ประมาณนั้น
แต่ว่าลูกสาวแม่ยายเอาไม่ถึง
เอานัวๆเหรอ
จ้ะ เอานัวๆ
ผมใส่น้ำให้นี่มันจะเป็นฟองนะหรือเปล่า
อีกคุณแมนอีก พอจ้ะพอ พอแล้วมันจะจาง อืม เกือบจางแล้วนี่
เดี๋ยวนะ เบ็ดอยู่ไหน
ทำไม
ผมจะเอาตึกเอาปลาท่องโกไง
โอ้ย
<laughs>
<laughs> อืม
นัว
อร่อย
มาทีนี้ ไม่เคยเห็นเบิ่งหยัง
กะเบิ่งนี่ล่ะ มันคนละสูตรคนละแนวเนาะ
เอ้าทำไมเขาเรียกว่าดริฟเอา
บ่รู้แหล้ว
มันมันวนแบบนี้เหรอเหมือนดริฟรถมอเตอร์ไซค์นั่นเหรอ
เขาพาเว้าก็เว้าตาม
ฝากสามียายเขาเก็บหมองนอนก่อน
โอเคค่ะคุณแม่น เก็บ
อันนี้ตากหมอกไว้ก่อนตากแดดไว้ก่อนเนาะหมอกลง
จ้าให้หมอกแห้งก่อนแล้วจั่งเก็บ เรามาเก็บมุ้งเก็บที่นอน เก็บผ้า
นี่ เมื่อคืนกับหลับๆตื่นๆคือกันครับเพราะว่า มันเอียง
<laughs>
พื้นเอียงไหลไปหาลูกสาวแม่ยาย ได้ย้ายพลิกมา
เจ้าย้าน เจ้าย้านทับข้อยบ่
แม่น แต่อากาศบ่ร้อนครับผมเมื่อคืนพัดลมก็บ่ได้เปิด
ลูกสาวแม่ยายเปิดเบิดคืนเด้อคุณแม่
แม่นบ่
ลูกสาวแม่ยายขี้ร้อนเดะ
จำพ่อข้อยจั่งเย็นกับเจ้าเนาะนึกว่าลมพัดแหม
นี่ ห่า ข้อยเอาไว้อยู่เทิงหัวได้ล่ะเมื่อคืนนี่
อ๋อ แก้มุ้งก่อนเนาะ
จ้า เก็บมุ้งก่อน
บ่าวภูพานกับคุณอ่านก็ไปนั่งดริบกาแฟอยู่พุ่นครับพู้น คนละมุมเนาะผมดริบอยู่หม้องนั่นครับ เป็นบรรยากาศคนละบรรยากาศ มาครับ เมนูเช้าเฮามื้อนี้ก็สิเป็น ก้อยกุ้ง
โคโยตี้แม่นบ่คุณแม่น
มันบ่เต้นแล้วเธอ มันตุยหมดแล้ว เอาปลาออกก่อนสาวผู้พานบ่กินปลาเพิ่นงาม
อันนี้ใครจะเป็นโชว์ฝีมือครับ
ผมก็ได้ครับ หาเองเฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง ถ้ากินโลดซุมเจ้า แซ่บๆได้จ้าบ่ยาก
ว่าจะกินกับข้าวร้อนๆแต่แดดบ่ออกเนาะ
เดี๋ยวบ่ออก ไปกินข้าวเย็นก็กินในน้ำ
เล่นนำกันสองคนเลยจ้า
อืม คนอื่นบ่เล่นนำ ปลานี่ก็สิคั่ว หมก หม้อ แม่นบ่ลูกสาวแม่ยายเว้านำแหน่
บ่ เอ้า
เอ้า
ข้อยเอามาอยู่เดะคุณแม่น
แต่ตัวใหญ่เดะโอ้ อ๋อกุ้งตัวใหญ่ๆเลยนี่ นี่
ป๊าดคือใหญ่แท้คุณแม่น
บ่มันก็บ่ปานนั้น
บ่
เออ แม่พอประมาณนี้ล่ะ
ปลาซิว
พอดี
อ้าว
อ้าว ปลาซิว
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ไปเอา
ไปเอา ไปลัก
บ่ได้ลัก เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเอง <laughs>
มันน่าสิมีอยู่นะ
บ่มีแล้ว
ข้อยเอาออกบ่
แม่น เจ้าน่ะเอาออก
คั่วให้สุกก่อนก้อยครับ บ่กินดิบเด้อ อีสานบ่กินของดิบ บางอย่างก็กินดิบอยู่ อย่างเช่นซอยจุ๊หมู่นะ แต่กุ้งบ่กินครับ บ่เสี่ยงย้าน เขาสำรวจว่า กุ้งร้อยตัวสิมีพยาธิอยู่เจ็ดสิบตัวครับ ผลวิจัยออกมาแล้ว ก็เลยบ่เสี่ยง
หั่นหอม รอ วันนี้มีแค่หอมแดงแล้วก็ อะไรนะ ข้าวคั่ว คุณแมนหั่นไหมอันนี้
เอ้า ข้าวคั่วมาแต่ไสนี่
หรือว่ากัดเลย
กัดเอาก็ได้ อย่าบอกนะว่าข้าวคั่วยืม
ไป ไปเอาเลยแล้ว
เหรอ บักนาวพร้อมแม่นบ่
เอาคือกัน ว่าสิเอา
เอาลำไยก็เอา
เอา
อืม เจ้านี่
ว่าสิเอาบักหุ่งอยู่
คุ้มอีหลี อืม
ครึ่งหนึ่งของเพิ่น เพิ่นตำเมื่อวาน
<laughs> อย่าเถาะเฮ้ย
แล้วก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งหั้นนะ ก็เลยว่า
เอาไปให้เขาเสีย
ย้านมันเน่านะ ก็เลยว่า โอ้ เอาไปตำบ่ สุกยังคุณแม่น
บ่จ้า มื้อนี้วันอาทิตย์
โอ้ย พู้นเด้ พู้ กลางหนองพู้
เป็นหยัง ไปหยัง
เล่นน้ำ
เอ้า สุกแล้วซั้น เหลืองอ้อยฮ้อย
ในสายเบิ่งแหน่ โอ้ยห้อยค่ะ
บ่มีแหน่ให้เบิ่งได้มีแต่กุ้ง
แหน่
นี่พันตัว
อุ้ย ตัวใหญ่แท้คุณแม่น
ตัวใหญ่
ซิมแหน่ ซิมแหน่
บ่ได้
เอาซิมแหน่ตัวหนึ่ง
มันสิหมด
โอ้โห อืม บ่ได้ใส่เกลือ
อืม ก็เลยบ่เค็ม
บ่นัวบ่หยัง
สาวภูพานบ่ให้ใส่
ปรุงก่อนจั่งใส่
เป็นหยัง
อืม
อ๋อ
ครั้งนี้ผมจะเด็ดหนวดมันนะ มันจะคายคอ
เด็ดหนวด
จ้า
อุ้ย
เฮ็ดกินแซ่บๆได้แหมดำเทื่อหนึ่งก็เนาะ สาวภูพาน บ่เด็ดบ่
บ่เด็ด
เอ้า ข้อยอยากเด็ดแหม เจ้าบ่เคยกินบ่ เจ้าเคยกินแบบ
เคย
เคยกินแบบบ่เด็ดแม่นบ่
มันบ่มันบ่สะใจแหม
อยากกินก้างมันนี่
แม่น
ข้อยเด็ดออกเจ้าก็กินก้างมัน ข้อยสิกินตัวมัน
เฒ่าแล้ว ก็เลยบ่อยากกินหนวดกินก้าง
มันก็คาคอแหล้ววะ
โบ๊ย
อืม บ่คา
อืม แม่เคยเฮ็ดให้กิน ก็เป็นจั่งซี้นี่
ในสายแบบ
เด็ดออกมันก็งามจั่งซี้
อ๋อ อยากเฮ็ดแบบนี้ เอาแล้วแต่คุณ
เอาบ่สาวภูพาน สรุปแล้วเอาจั่งใดเอาเอาแล้ว
สาวผู้พานน่ะ
เอาแล้วแต่เจ้า
แต่เอา
บ่อยากกินขี้มือไง
เนาะ <laughs>
ข้อยมีถุงมืออยู่
บ่ต้องหรอกเอาโลด
อ่ะมาใส่อ่ะเอาเลยเนาะ ก้อยเลยบ่
ก้อยเลยก้อยนี่ละบ่ต้องก้อยเลย
อืมครับให้เย็นก่อน มาต่อไปจะเป็นการก้อยกุ้งนะครับ ใส่ข้าวคั่วก่อนเลย ข้าวคั่ว คั่วเองจากห้องครัวเขา <laughs> แล้วก็พริก พริกป่น นี่
ใส่หลายหลาย
เดี๋ยว ขาดบ่ได้ครับ แป้งนัว แป้งนัวหรือเกลือนี่
แป้งนัวจ้ะเกลือบ่มีดอกใส่ถุง
แม่นบ่
เอาเจ้าเบิ่งดูแจ๊ะดูซะ
แป้งนัว
แป้งนัว
ให้มัน อั่นกลมกลืนกันน่ะนะ
มันโดนน้ำ
ใส่ปลาแดกบ่ โอ้ปลาร้า
บ่เป็นหยังเนาะเค็มกะล้าง
ล่าง ก้อยไหม ช้อนหนึ่งก่อนเนาะ ใส่น้ำปลาทีนี้ วนสามรอบ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พอ ปักนาวกับ ไร้เมล็ดนะครับ จาก อะไรนะ
น่าน
จังหวัดน่าน น่านว่าแล้ว
นั่นไง
บีบ
อุ
อืม้
ย
รายการครับผสมให้มันหูไป
ข้อยว่าเค็มนะ
คนให้เข้ากัน เอาหวานมาซิม ให้ซิมเด้อให้ซิม
ถึงเวลาซิมแล้วบ่
ปอเบ็ดติบเข่ามาแม่ มืดแท้ทางผู้พานบ่ได้กิน
เอาใส่ผักกันหนึ่งหน่อยแท้
คำเดียวมืดแล้ว โอ้
มันต้องให้ถึงรสชาติครับ
เอาเอา
อืมแม่น
ปอด
ขออนุญาต
ปักคอให้ได้แม่เนาะ ปอดตัว คำเดียวอิ่มพี่น้องมืดเลยกุ้งผม ฮั่น ฮั่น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 อย่าค่ายเด้อ
อืม
บ่แซ่บ
อืม
อิ่มแล้วคนว่า เป็นจังได
พอดีครับ
พอดีเนาะ
อืม
เอาเลยนะ ปรุงครั้งเดียว สุดท้ายก็ใส่ผักนะครับ
เกือบตาย
ใส่ผักลงไป แล้วก็พริกล้อ ลูกโดด เอาขออยากใส่มือเด้อ
แม่ไม่อายเหรอ
ทำไมอ่ะ
โดนพริกล้อ
ไป ไม่มีกระเหลี่ยง อ่ะนี่มือใกล้ๆ ใส่ผัก สูตรนี้ก็ภัตตาคารเรียกพี่เหมือนกันนะครับ นี่ รสชาติใช้ได้แล้วสีสันผ่าน นี่
กินเลยเด้อครับ ผมอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ครับอิ่มแล้วกินได้
เอาว่าแล้วว่าอยู่คำใหญ่เนาะ มาครับผมกินข้าวเช้านำกันครับผมมื้อนี้เป็นเมนูก้อยกุ้งปรุงประทินนี่ แซ่บ
กิน
เอากินได้ไหม
ก็กิน
มาทานข้าวด้วยกันค่ะ
ซ่อนอยู่ใส่
บ่เอาช้อน เอามือจ้ำเลย เอาเข้า
เอาแล้วก็ไม่ได้
บ่กินหลาย
หืม
ส่ำนี้ก็พอ
กินน้ำแน่
เสียดายบ่มีผักกับเนาะ
อืมแซ่บเลยเนาะ
นี่เด้หญ้านี่เด้ <laughs>
นึกว่าคุณแม่จะเอ็ด ปรุงเต้น
มันตุยแล้ว
อืม แซ่บ
ห่านว่าแล้ว มันเป็นย่องบ่
บ่ได้ย้องแซ่บ
เออแม่ดีแซ่บ
แซ่บ น่าสิมีหน่อไม้เนาะ
ไปหาบ่ เทื่อหน้าไปหาหน่อไม้เนาะ
มากับ มี
บ่เว้าไว้
หืม
บ่เว้าไว้ดอก
บ่ได้ชวนเจ้า
บ่วางแผนเนาะ
บ่เว้า
ฮู้อยู่เจ้าบ่ว่างเจ้าสิขึ้นเหนือแล้ว
<laughs> มื้อแลงก็ไปเหนืออีกบ่
อืม
ไปเราก็เดินทางกลับนะ
อืมไว้เนาะ
<laughs> ไปกลับ
นั่งเครื่องบ่
เนาะพวง
ป่าป่าไม่กินนะป่า
หึ
กินไหม
กินยังไงปะเนี่ย
กินด้วยเหรอ
กินดิบบ่
เล่นนี่พักกับนี่ บอกแล้วมันก้างบ่เด็ดหนวดมันออกชาวผู้พาน
เนาะ แบบนี้ละ
กินข้าวอิ่มเนี่ยไปสายชาวผู้พาน
ไปเลือกตั้ง
เมื่อบ้าน
แม่น
เลือกตั้งอย่างย่ำนี่
นายกอบต
อ๋อเพิ่นมันวาระ
เพิ่นตุย
เพิ่นตุยเอาตุยขึ้นมาเลือกตั้งได้ซะ
เพิ่นตุยเขาก็เลยเลือกใหม่
อ๋อเลือกคนใหม่เนาะนึกว่าคนเก่าตุยเลือกใหม่ กินข้าวแล้วจังเมื่อ
คนเก่าน่ะเพิ่นไปเป็น นายก อีกโลกหนึ่ง
อ๋อ กินข้าวอิ่มแล้ว เก็บข้าวของแยกย้ายครับทางผู้พัน บ่เมื่อบ่
แต่เพิ่นเก็บเรียบร้อยแล้วจ้า
โอ้ลืมเก็บง่ายเนาะเจ้ามาซอยกันได้ไหมซั่น บ่ซอยบ่ ฮะเก็บรถก่อนครับพี่น้อง
เก็บยากบ่คุณแม่น
ผ้าใบกัน ผ้าใบก็แห้งแล้ว
แห้งแล้วบอกคุณแม่
บ่ยากครับกับไฟกับไฟอันเดียว
มีดในเสาพันมีดมาปาด
เอาเก็บเองก็ได้ซะบ่ต้องก็ได้ เกรงใจเกรงใจ เก็บผ้าใบมันก่อนครับ เรียบร้อยครับ ใช้เวลาบ่โดนครับ เพราะว่าซอยกันหลายคน
เพราะว่าหมู่เก็บซอย
หมู่เก็บซอย ถ้าผู้เดียวก็โดนเติบอยู่ครับ ประมาณห้านาทีฮะเดี๋ยวเหลือโต๊ะครับ สมบูรณ์แป๊บเดียวนะเจ้าเนาะเก็บ
ว้ายแป๊บเดียวเด้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ อะ
ปูก็แป๊บเดียว เก็บแป๊บเดียว
ไปแยกย้ายเฮา
ไป
โต๊ดบ่
บออันนี้
เอาเอาสมีโต๊ดใส่บ่เอาเบาอัน เดี๋ยวเอาไว้พบๆกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับมื้อนี้เฮาทีมงานสายฮาพาเพลินก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สุขสบายดีสุขคู่ทุกคนครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป โอ้บ่แม่นรถเฮา
บังลั่นเจ้าดี
ฮะ
บังลั่นดี
เอาเร็ว
บ่